อี ฝุ่นเยอะจังคราบด้วย
เยอะก็ไหว ถูแค่หนึ่งรอบด้วยมาจิคลีน เก็บลงถังซะ
โอ้โหเยอะกว่าที่คิด
สัมผัสสบายเท้า
ฝุ่นคราบเยอะ
ให้มาจิคลีนเก็บลงถัง
มาจิคลีน
เจนเราต้องเริ่มเลย
ใส่ใจตัวเองวันนี้ Enjoy ชีวิตทุกวัน ดื่มแอนลีนเลย ไม่ต้องรอ
ขิงไทย สมุนไพรจากธรรมชาติ ที่ฮอตต้าเชี่ยวชาญ เราผสานความเผ็ดร้อนของขิงเข้ากับส่วนผสมอีกมากมาย ขิงของเราจึงแตกต่าง และเป็นมากกว่าน้ำขิง และเราจะไม่หยุดคิดค้นเพื่อให้ชีวิตของคุณได้ไปต่อฮอตต้า
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
เพราะ สุขในทุกคำสุขที่ได้แบ่งปันอร่อยไปด้วยกัน
เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
QP
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดู ไผ่คู่มีไว้ดม ยาดมตราไผ่คู่
เจนเราต้องเริ่มเลย
ใส่ใจตัวเองวันนี้ Enjoy ชีวิตทุกวัน ดื่มแอนลีนเลย ไม่ต้องรอ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย